อย่างนี้ที่เรียกว่าเกมจบคนไม่จบตีกันอย่างเดือด หลังจากที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดบุกไปแพ้เจ้อเจียง เอฟ ซี สองประตูต่อสาม ในศึก เอ เอฟ ซี Champions League กลุ่ม เอช นัดที่ ห้า โดยไปเตะกันที่บ้านของเจ้อเจียงสนามหูโจวสปอร์ตเซ็นเตอร์ที่ประเทศจีน เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมาเกมนี้มีความสำคัญกับเจ้อเจียงเจ้าบ้านอย่างมาก เพราะว่าก่อนหน้านี้เจ้อเจียงมีเพียง สาม แต้ม จากที่เตะไปทั้งหมด สี่ เกม หากนัดนี้ไม่ชนะเจ้อเจียงจะตกรอบทันทีบรรยากาศในเกมนี้เลยตึงเครียด เดือดถึงขีดสุด ต่างเข้าบอลหนักใส่กันเกือบตลอดทั้งเกม ตัวเลขการทำฟาวล์รวมกันมากถึง ยี่สิบสาม ครั้ง กรรมการแจกใบเหลืองไปถึงฝั่งละ สี่ คน พอกรรมการเป่าจบเกม เจ้อเจียงเฉือนเอาชนะไป สาม ประตูต่อสอง แต่ความเดือดยังไม่จบตามเสียงนกหวีด มันมีนักเตะของเจ้อเจียงได้เข้ามาเยาะเย้ยนักเตะของบุรีรัมย์ เท่านั้นแหละเหมือนกับเป็นการจุดชนวน ยิ่งคิดเครียดกันอยู่แล้ว นักเตะทั้งสองฝ่ายเลยเปิดศึกตะลุมบอลกันอย่างชุลมุน โดยรามิลเซดาเยฟถูกนักเตะของเจ้อเจียงเข้ามารุมทำร้ายอย่างรุนแรง ถึงขั้นออกหมัดชกกันในสนามจนล้มลงไปกองกับพื้นหลังจากนั้นเซดาเยฟกองหน้าของบุรีรัมย์ที่โดนลุมสกรัมถึงกับโพสต์ ไอ จี Story แท็กไปหาสโมสรเจ้อเจียงแล้วประกาศว่ากูยังอยู่ที่จีนเว้ย ส่งพิกัดมาเลยเดี๋ยวไปหาถึงที่ เช่นเดียวกับทางสโมสรบุรีรัมย์ได้ประณามแมตช์อัปยศในครั้งนี้ว่านี่หรือฟุตบอลระดับเอเชียมาแข่งบอลหรือมาสนามรบ และยังแท็กไปหาสโมสรเจ้อเจียงอีกด้วย ยังไม่หมดแค่นั้นทางบุรีรัมย์ได้ลงทั้งภาพทั้งคลิปเหตุการณ์ที่นักเตะในสโมสรตัวเองโดนทำร้าย รวมทั้งยังเห็นพฤติกรรมของแฟนบอลเจ้าถิ่นที่ปาข้าวของลงมาในสนามอีกด้วย และมีอีกคนหนึ่งที่พร้อมต้อนรับทัวร์ฟานจืออี้อดีตกองหลังทีมชาติจีนและคริสตัลพาเลสในวัย ห้าสิบสี่ ปี ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าตัวเขานั้นสนับสนุนนักเตะเจ้อเจียง เพราะมองว่าการกระทำของเซดาเยฟกองหน้าบุรีรัมย์ที่เข้าไปล็อกคอผู้เล่นของเจ้อเจียงนั้นอาจก่อให้เกิดอันตรายถึงชีวิต มันเหมือนท่าล็อกคอในกีฬายิวยิตสู หากเพื่อนร่วมทีมไม่เข้ามาช่วยเหลือมันจะเกิดอะไรขึ้นตามมา เซดาเยฟต้องถูกลงโทษอย่างรุนแรงจากนี้ต้องจับตาดูสมาพันธ์ฟุตบอลเอเชียหรือว่า เอ เอฟ ซี ว่าจะเตรียมบทลงโทษสำหรับความอัปยศในครั้งนี้อย่างไร
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram YouTube TikTok และ X และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วนะคะ